รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
พุทธวจนะ เมื่อเห็นสิ่งทั้งปวงถูกต้องตามเป็นจริง ว่าเป็นเพียงการเกิดขึ้นของธรรมชาติล้วนๆ ว่าเป็นเพียงการสืบเนื่องกัน เป็นสายของสิ่งที่มีปัจจัยปรุงต่อๆกันมาล้วนๆแล้ว ความกลัวย่อมไม่มี
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ชีวิตไม่สิ้นหวัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ยังร่วมแสวงบุญตามรอยธรรม อยู่ในดินแดนพุทธศาสนา บนเกาะเล็กๆ ที่มีมรดกทางวัฒนธรรม พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่มานานกว่า สองพัน ปี นั่นก็คือประเทศศรีลังกาค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมพุทธสถานอีกแห่งหนึ่ง ที่มีความมหัศจรรย์สวยงามระดับโลก ซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขา ภูเขาหินสูงกว่า หนึ่งพัน ฟุต ที่เชิงเขาตรงทางขึ้น มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่โตมาก ตั้งอยู่บนอาคารของพิพิธภัณฑ์ชาวพุทธ และวัดทองดัมบูราค่ะ วัดถ้ำดัมบูรานี้นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาหินสูงนะคะเราก็ต้องออกแรงเดินขึ้นได้เหงื่อกันพอสมควร ระหว่างทางมีต้นไม้ร่มรื่น มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ลมพัดเย็นสบาย พอหายเหนื่อยได้เลยล่ะค่ะ และก็เป็นวัฒนธรรมอันดีงาม และเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการเยี่ยมชมพุทธสถานในศรีลังกาแห่งนี้ ที่ผู้มาเยี่ยมชมจะต้องให้ความเคารพสถานที่ โดยการถอดรองเท้าก่อนจะเข้าภายในบริเวณวัด และไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าจะหายหรือใครจะใส่ผิดไปนะคะ เพราะที่นี่มีคนเฝ้า เขาจะจำรองเท้ากับเจ้าของผู้ใส่ได้อย่างแม่นยำทีเดียวค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองดัมบูล่านะ ใช้เวลาจากเมืองสู่เมืองอีกอีกเมืองหนึ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมโลกเนี่ยนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเองค่ะ ทางรถยนต์ ที่เมืองดัมบูล่าเนี่ยนะคะ มีภูเขาหินที่ขนาดใหญ่มากนะคะ ที่นี่เป็นมรดกของโลก มีพระพุทธรูป ปั้นอยู่แล้วก็ประดิษฐานอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ค่ะ แล้วที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ ก็มีถ้ำเข้าไปประมาณ ห้า ถ้ำใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่คนโบราณภาพเอาไว้วาดเอาไว้เนี่ย มีพื้นที่กว้างที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมความงดงามและความมหัศจรรย์ของอดีตนะคะ ตามมาชมค่ะ
ภายในวิหารถ้ำดัมบูรา มีถ้ำทั้งหมด ห้า ถ้ำค่ะ มีขนาดไม่เท่ากัน ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง ถ้ำแรกนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชม มีชื่อว่า ถ้ำเทวราชา มีขนาดเล็ก แต่มีพระพุทธรูปนอน หรือพระพุทธรูปปางปรินิพพาน องค์ใหญ่ที่แกะสลักจากหินอ่อน ยาวถึง สี่สิบหก เมตรงดงามมากๆค่ะ และก็ใหญ่เกือบเต็มถ้ำเลยล่ะค่ะ ถ้ำที่สองนะคะ เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ภายในมีพระพุทธรูปอยู่มากมาย เรียงรายรอบถ้ำ มีทั้งพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ปางสมาธิ พระพุทธรูปยืนปางประทานพร บนเพดานมีภาพเขียนสี จิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพเรื่องราวพุทธประวัติของพระพุทธองค์ค่ะ
พอเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ประทับใจด้วยการมองผ่านเลนตาแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกจะเห็นเป็นภูเขาขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ในเคฟหรือว่าถ้ำเนี่ยค่ะ ที่มีคนในสมัยโบราณนะคะ มาปั้นพระพุทธรูปไว้ด้วยความศรัทธา รวมทั้งการเพ้นสีจากสีธรรมชาติ ทำให้เกิดความงดงาม เกิดมิติในการชื่นชมศิลปะ แล้วก็พร้อมความศรัทธาไปในพร้อมกันด้วยเลยค่ะ
ชมถ้ำพระพุทธศาสนาที่วัดถ้ำดัมบูรามาสองถ้ำแล้วนะคะ มีความงดงาม น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวละค่ะ สมกับการได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถือเป็นมรดกโลกแห่งล่าสุดในศรีลังกาค่ะ
จากความอลังการจงอิ่มเอิบเลยนะคะ ยังมีอีกสองถ้ำเล็กๆค่ะ
ถ้ำที่สามและก็ถ้ำที่สี่ มีขนาดเล็ก และมีพระพุทธรูปปางต่างๆ คล้ายคลึงกัน คือมีทั้งพระนอน หรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระยืนปางประทานพร และพระพุทธรูปนั่งปางสมาธิ ทั้งใหญ่เล็กอยู่มากมาย ทำให้ถ้ำดูสวยงาม วิจิตรอลังการจริงๆค่ะ ถ้ำดัมบูราแห่งนี้นะคะ ตามประวัติกล่าวว่าสร้างโดยพระเจ้าวาลากัมบา พระองค์ทรงเคยพำนักในถ้ำที่ดัมบูราก่อนที่จะรวบรวมไพร่พลกลับไปรบอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงรบชนะและเสด็จกลับขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ทรงสร้างวิหารศิลาภายในถ้ำที่ดัมบูราแห่งนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ที่เพดานและผนังถ้ำยังตกแต่งด้วยภาพเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังเต็มพื้นที่ถ้ำ เช่นเดียวกับถ้ำที่สอง เป็นภาพเขียนสีโบราณที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติและเหล่าเทวดา มีลวดลายดอกบัว ดอกพิกุล มีความสวยงาม แล้วก็น่าอัศจรรย์ทีเดียวละค่ะ การเที่ยวชมพุทธสถานมรดกโลกที่ประเทศศรีลังกานี้ เราได้พบเห็นชาวศรีลังกา นับถือพุทธศาสนาเป็นวิถีชีวิต พวกเขาใส่ชุดขาว พาครอบครัวมาวัด พร้อมกับนำดอกไม้สีขาว มาบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เปี่ยมด้วยความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่า ผู้แก่ หรือแม้แต่เด็กๆน่ารักอย่างนี้ค่ะ เที่ยวถ้ำย่ำรอยธรรมกันทั้งวันแล้วนะคะ นักแสวงบุญทั้งหลายก็คงจะรู้สึกเมื่อยล้ากับการเดินทางมาทั้งวัน เราจึงได้แวะสวนสมุนไพรที่มีชื่อเสียงของศรีลังกา เมืองมาตาเลที่รวบรวมปลูกต้นสมุนไพรไว้มากมาย เพื่อสกัดทำเป็นยาจากธรรมชาติและเครื่องหอม และยาที่ขึ้นชื่อที่นี่ ก็คือยาที่ใช้นวดแก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆ ซึ่งวันนี้พิธีกรของเราก็ได้ทดลองยานวดด้วยล่ะค่ะ
And this one jasmine.
จัสมิน
Yeah, you know jasmine?
ค่ะ
This is jasmine perfume.
ค่ะ ดอกมะลิค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ ที่นวดดิฉันอยู่เนี่ยนะคะ เป็นแค่นักเรียนนะคะ แล้วคนที่นี่เขาก็มาเรียนวิชาอายุรเวทเนี่ยค่ะ ฝีมือดีมากค่ะท่านผู้ชม เหมือนนวดบ้านเราแต่ว่าเขาจะมีทักษะแล้วก็การกดน้ำหนัก คงจะเป็นวิชาเฉพาะของเขาค่ะ ที่นี่นอกจากนวดลักษณะของอายุรเวทนะคะ เขายังมี aroma therapy นะคะ การใช้สมุนไพรในสวนที่เขาปลูกเองเนี่ยนะคะ เป็น plantation ของเขาด้านหลังอะค่ะ มาสกัดเป็นน้ำหอมอะค่ะ แล้วก็เป็นรักษาโรคต่างๆของเราได้ด้วยค่ะ สบายมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนเขาเดินมาก็หวั่นใจนิดๆค่ะ เพราะตัวเขาใหญ่มากเลย แต่เขานวดได้ดีมากเลยค่ะ เป็นแบบวิชาอายุรเวทของเขานะคะ
ท่านผู้ชมคะดิฉันน่ะไม่เคยนวดมาก่อนเลยค่ะ แต่นวดเนี่ยดีดีค่ะ รู้สึกว่าทำให้สมองโปร่งโล่งสบายค่ะท่านผู้ชม
เราเดินทางสู่เมืองแคนดี้ ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของกษัตริย์แห่งอาณาจักรสิงหลที่พระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองที่สุดที่นี่ คณะแสวงบุญได้พักและรับประทานอาหารในโรงแรมที่เคยเป็นพระราชวังเก่าสวยงามมากๆเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะ เรามาทานข้าวที่โรงแรมที่พักค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมเหมือนพระราชวังเก่าเลยค่ะ เป็นคลาสสิก เป็น colonial style ค่ะ สิ่งแวดล้อมดีมาก แล้วก็อาหารกับบรรยากาศ มีทั้งดนตรี แล้วก็คนที่มามีชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกลุ่มคนไทยของเราด้วยค่ะ
ให้เธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะได้ชมและก็กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกาค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์ พี บี Travel Agency Center ที่พาเรามาเยือนดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ณ ประเทศศรีลังกา สอบถามข้อมูลการเดินทางได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง